สบายดีสบายดีตอนดึกดึกเด้อพี่น้องเอ้ย แม่หมอนก็ นอนบ่หลับ ก็เลยคิดอยากกินข้าวเนาะ มากินข้าวนำแม่หมอนหนึ่งเฮ็ดเด้อ หนึ่งเฮ็ดแจ่วปลาแดก อันนี้กล้วยซื้อมาแต่ตลาด อันนี้นะ มาแซ่บๆนำกัน <laughs> อยากยามใดก็กินยามนั่นเลยเพราะว่า บ่ได้กินข้าวแต่หัวแลงอะนะก็นอนบ่หลับ ก็เลยคิดอยากข้าวว่าซั่นซะ มาพี่น้องลูกหลานกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ <laughs> มื้อนี้แปลกบ่มื้อนี้ กินข้าว ตอนดึกดึก <laughs> มาแซ่บๆรอบดึก มันบ่ได้ดึกเลยเดี๋ยวนี้มันตีสาม ตีกลองแล้ว ตีกลองดึกเลย ตึมตึมในอยู่วัดนะ ตีสามแม่หมอนกินข้าวตีสาม แต่ว่าแลงนั่นบ่ได้อยากข้าว เพราะว่า กินข้าวจี่ใส่นมไป แต่ว่าแลงนะ ก็เลยบ่ได้กินข้าวว่าซั่นซะ กินเกี๊ยวทอดมาแต่เฮือนนางอ้น ก็เลยบ่หิวแม่หมอนอนบ่หลับมื้อนี้นะ จะเป็นหยังนอนบ่หลับ ก็คือจากข้าว สามโมง สิบนาที ตัวนี้ก็หน่วยใหญ่ใหญ่ ซื้อวีสาบาท สิบพันกีบ หนึ่งข้าวห่อนๆเดี๋ยวกินข้าวกับกล้วยแซ่บ อย่าว่าสั่นว่าสี่เนาะ นอนบ่หลับอยากยามใดก็กินว่าสั่นซะเนาะ เห็นเม่นเข้ามาเนาะ เม่นเข้ามาเรื่องหมอนนี่แหละยายว่าสั่น เป็นอีหยังวะ เป็นบวมบ่สั่นเนี่ย คือไข่เสียว่าสั่นเนี่ย ตาก็จนจน จนหิบ คือไข่เสียเป็นบวมบ่ว่าสั่น สี่แจงแน่ เบาหวานบ่วะ เบิ่งโตคือไข่แต่คือบวมหมดแล้วว่าซั่นเด้ เบาไม่มอนเท่านั้น ลูกหลานเบิ่งแม่มอนก็ว่าบวมอยู่บ่ แม่มอนบ่ได้บวมนะ บ่ได้บวมนะแข้งขาก็บ่ได้บวม แม่มอนนั่นอ้วน น้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดโล ไปตรวจอยู่อันนี้สี่แจงมาหลายเถื่ออะไรเรื่อง เรื่องอัน ว่าเบาบอกว่าหวานนี่ แต่บางคนลูกหลานก็มิ่นแบบดีๆแม่มอนอย่ากินของหวานนะเด้อห่วงสุขภาพเด้ออืม เป็นห่วง เอาแก่โตแล้ว คอมเมนต์อันนี้นะแม่มอนสาธุโมทนาอยู่เสือเก่าเท่าเสือหัว คอมเมนต์แบบนี้นะ น่าหักที่สุด ลูกหลานคนนี้นะ แล้วคนนั้น ที่คอมเมนต์นั้นมือ คลิปมันมือนี่นะ คลิปมัน กินเกี๊ยวหรือนะกินอันยังบ่บ่แม่ คือคลิปกินเกี๊ยวคลิปกินอิหยังแหละ ยายว่าซั่นเด้ คอยเบิ่งเจ้าคือไข่แท้คือบวมแท้ว่าซี่เด้ เป็นเบาหวานบ่ว่าซั่นเด้ คือว่าไก่ตายแล้วว่าซั่นนะว่าซั่นซะ เฒ่าไก่ตายว่าซั่นซะ อืมเพิ่นเว้านะ เม่นดีๆนั่นบ่เป็นบ่ คนเฮาจะจะเว้า แม่นดีๆน่ะมันดีที่สุด อย่าเว้าสิ่งที่มันบ่เหมาะ สิ่งที่มันบ่ม่วนน่ะมันบ่ม่วนเนาะ อืมคันเม่นมาแบบบ่ม่วนมันก็บ่ม่วนนะ อ่านเบิ่งแล้วนะมันก็บ่ม่วนมันบ่เหมาะว่าซั่นซะ มันบ่มีมารยาทคนนี่นะ จังได้ก็อย่าดอกขอบใจที่เขามา ที่เขามาเบิ่งว่าซั่นซะ เขามาขอบใจทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนก็ถือว่าพระเจ้าให้พรเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง บริห้าเด้อ เว้าสุพังมัน ให้อ่านเบิ่งผู้ผู้คนคอมเมนต์ดีๆนะแต่เจ้าแล้วคอมเมนต์บ่ดีนะเจ้าบ่อายบ่ ผู้คนเขามาเบิ่งนะโอ้ คนนี้เม่นแนวนี้ใส่แม่มอนเนาะบ่เหมาะแล้วเพิ่นก็คิดกันในใจเพิ่นน่ะ คือเว้าให้ลาวในนี่เนาะซั่นซะ บ่อายบ่ล่ะ เราบ่ได้เฮ็ดหยังให้นะ เจ้าดีบ่เป็นบ่เพิ่นก็สิว่าในนี่แหละผู้เพิ่นดีว่าซั่นซะ ผู้เพิ่นคิดดีเนาะ เว้าหยังกะ เว้าให้มันเหมาะคนเรานะคะเป็นผู้ใหญ่พ่อเนาะ มันพังกะมวนไผพังกะมวนไผบ่อยากให้ยินดอกสิ่งที่มันบ่ม่วนน่ะแม่นบ่ล่ะ เราเฉพาะบุคคลเม่นมาเว้าใส่แม่หมอนนะพี่น้อง สาปแช่งให้หมู่ตายนะ คนเฮาน่ะตายหมด ตายคน นี่บ่พ้น นี่บ่พ้นคนตาย เดี๋ยวไปก่อนขอไปน้ำหลังนะท่านคะ จะไปพร้อมกันอีก ทางหอนมือนั่นนะหามไว้ก็บ่ฟังความตายเนี่ย ความเจ็บความเป็นเนี่ยก็หามไว้บ่ฟัง โลกเจ้าแนวหนึ่งโลกข่อยเป็นแนวหนึ่ง บ่มีภัยดอกบุคคลใดดอกสิบ่เป็นพยาธิในโตนะเป็นหมดทุกคน เราเป็นแนวหนึ่งกับแนวหนึ่งโลกเขาเขาตัวนะ คือแม่มอนน่ะก็มีโรคคือกัน ความดัน เจ็บข้อเข่าที่โรคแม่มอนเป็นปัจจุบันนี่นะ ก็กินยาเนาะ ปัวตัวเองจนถึงที่สุด ถ้าหอนมือนั่นน่ะก็ไปเนาะมีไปทั้ง ถ้าดึงบ่อยู่เลยก็ได้ อยากมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ซื้อ ชีวิตบ่ได้ดอกคาถาหอนมือมันหั่นนะเนาะ
โอ้คนที่หา
ไปสิจบๆคือกันหมด
อ้าวผู้มันจะหลาน
ว่าซั่นซะ
มันโทรหา
คนเฮาเกิดมาฮู้แต่มื้อเกิด บ่ฮู้มื้อตายบ่ให้กัน หักกันแพงกันน่ะดีกว่าเนาะดีกว่าสร้างกันเลย หักกันน่ะมีกำไร สร้างกันขาดทุนเหมือนว่า แม่นบ่ แม่นบ่เรา เนี่ยก็กินไปนำลมไปนำเด้อ มันมีความเมาความลมก็เลยลมเนาะคุยกัน แบบสั่นซะ ฉันบอกคุยบอกว่าก็ <coughs> บ่ฮู้เรื่องว่าซั่นซะ บอกความในใจ เห็นคอมเมนต์น่ะเขาจะเว้าสุพังแม่มันบ่ได้ให้แล้ว เว้าให้คิด พูดผิดพูดใหม่เขาว่า เนาะ พูดด้วยสิบ่ได้คิดอีหยัง มันผิดพลาดแล้วมาคิดน้ำลังไปโอ้กูเม่นผิดแล้วกูเอาผิดแล้ว อืม กูเอาแห้งใส่เหล้าแล้ว
เช็คเลยครับ
ว่าซั่นซะ จะได้เปลี่ยนนั่นปรับปรุงแนวคิดตัวเองเนาะสิ่งที่ เว้าบ่เหมาะนะ เว้ามันม่วนๆขนาดนะมันม่วนแน่ เว้าใส่คนเฒ่าคนแก่ไปกับเฒ่าคือกัน
ละ
สโลความเฒ่าบ่ได้ดอกสโลความแก่บ่ได้ดอก
ตอนนี้เรากลับไป
อยากเอาหยังมาทามาแต่งกับ เฒ่าคือเก่า
เนี่ยก็มีอยู่
ไปเสริมความงามก็ อยู่ได้บ่ดน เหี่ยวเสาคือเก่าไปเข่งหน้าเข่งตาเข่งหยังน่ะก็ สิ่งที่บังคับนะ มันบ่ดีดอก
นะ เรายังมีแรงจะได้เลย
หมดผิดยานั่นก็เหี่ยวแห้งเหี่ยวกว่าเก่าอีก ไปเสริมหน้าเสริมตาน่ะ มันบ่คือธรรมชาติดอก
ที่จะต้องพันหนึ่งเนาะ
ธรรมชาติดีที่สุด
ว่าอะไรมันเป็น ก็ยังก็ได้
ไขมัน
หาที่ มันเป็น
อ้วนซ้ำเฒ่า <coughs> อ้วนซ้ำเฒ่าคนนะ เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อ <laughs> กินไปลมไปคุยไปเนาะ บ่ว่ากันเนาะ โอเคบาย